สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาจะพยายามทำอะไรเพื่อคุณหลังจากนี้ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะ Tower มาเลยเนาะ <laughs> Tower มาเลยนะ ใบแรกนะ อืม ลักษณะ ลักษณะมีการทะเลาะกันน่ะ หรือการคำพูดอะไรบางอย่างที่ไปทำร้ายจิตใจกัน นะ นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียความรู้สึกเสียใจมากๆเลย แต่ว่า มันเหมือนเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะ แบบพลั้งปากเผลออะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้นะว่ามันมาจากทางไหน จะเป็นคุณหรือเป็นเขานะคะ ที่ที่พลั้งปากที่เผลอพูดอะไรแล้วทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง อืม แต่ว่าความรู้สึก อะไรต่างๆเนี่ย เอาจริงๆมันยังมันยังมีความผูกพัน มันยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ยังค่อนข้างมั่นคงหนาแน่น แสดงว่ามันมันเหมือนเป็นการทะเลาะกันแบบ เหมือนด้วยอารมณ์อะ อารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกันแป๊บๆ แต่ไอ้ที่ทะเลาะกันแป๊บๆ มันอาจจะเหมือนกับคืนดีกันได้ กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกอะ อันเนี้ย ต้องบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างจะไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกมันมันมีความ เสียใจ มันมีความรู้สึก ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเสียความรู้สึกอะ คือพอพอมันเสียความรู้สึกไปแล้วอะ มันไม่เหมือนเดิม มันเอากลับคืนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ระมัดระวังนิดนึงนะ ถ้าถ้าสมมุติเป็นฝ่ายคุณ หรือจะเป็นฝ่ายเขาก็ช่างอะ แต่เราเตือนคุณไว้ก่อนว่า เอ่อ ถ้าจะพูดอะไร ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะคำพูดมันเอากลับคืนมาไม่ได้ มันอาจจะกลับมาคืนดีกันได้ แต่ว่ามันจะฝังจิตฝังใจ บางทีเหตุการณ์เนี้ยมันอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ที่ที่รู้สึก เขาอาจจะพูดจาอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างรุนแรง กับคุณ ณ ตอนนั้นเวลานั้นที่เขาโมโห แล้วเขาพลาดพลาดพลั้งอะ พลั้งปากพูดไป ก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้แรงขนาดนั้นหรอก แต่ว่าก็พูดออกไปแล้ว แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆ เสียความรู้สึกมากๆ คุณสองคนก็ดูเหมือนจะยังกลับมาคืนดีกันอยู่ ยังยังคุยกันได้อยู่ แต่ว่า เรื่องของความรู้สึกที่เสียไปมันมันยากที่จะเหมือนเดิมนะคะอ่ะ ทีนี้คนคนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ก่อน เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ อืม น่าจะเป็นฝั่งเขาใช่ไหมที่ที่เป็นคนทำร้ายคุณเนี่ย เป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า เอ่อ ต้องรอ ต้องรอเวลา รอจังหวะ รอดูท่าที ดูวี่แววของคุณหน่อยว่า เออ คุณจะยังไง เพราะเขาทำให้คุณเสียใจ เสียความรู้สึก หรือทำอะไรที่ล้ำเส้นคุณมากๆเลยอะค่ะ หรือพูดจาอะไรที่มันมันแย่มากๆ จนทำให้คุณเห็นไหม คุณต้องแบบหันหลังเดินหนี ไม่เอาและอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาได้แต่รอให้เวลามันผ่านไป เพื่อให้สถานการณ์อะไรต่างๆมันคลี่คลายนะคะ คือยัง ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย อยู่นิ่งๆ สถานการณ์นิ่งๆ เขาเองก็ อ๋อ ตัวเขาเองก็อยากจะหลบไปสักพักเหมือนกัน ยังไม่พร้อมคุย ยังไม่พร้อมเคลียร์ตอนนี้ ความรู้สึกที่มี น่าจะรู้สึกแย่อยู่เหมือนกัน รู้สึกแย่มากๆเหมือนกัน เอ๊ะ ตกลงใครเป็น ใครเป็นคนทำใครเนี่ย ใครเป็นคนพูด ไม่ดีเนี่ย ฮะ เพราะว่าทางฝั่งเขาเองก็ ก็รู้สึกแย่เหมือนแบบยังไม่พร้อมคุย ยังไม่พร้อมเจอ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว นะ ขออยู่นิ่งๆก่อน อืม แต่รักนะ แต่ยังรักอยู่นะ นี่เห็นไหม ขัดกันจริงๆด้วย ทะเลาะกันจริงๆด้วย แต่รักอยู่ อ่า ยังรักอยู่ เดี๋ยวก็ได้คุยกัน เดี๋ยวก็พร้อมที่จะ คุย แต่ว่ามันต้องใช้เวลา เพราะในเรื่องของความรู้สึกอ่ะ มัน มันยาก มัน มันเอากลับมายากนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยแล้วกัน อืม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะพยายามทำอะไรเพื่อคุณหลังจากนี้ เท่าที่ดูเมื่อกี้เขาก็รักคุณนะ เขาก็ชอบคุณมาก รักคุณมาก แล้วก็มีความห่วงใยคุณด้วย แต่มันก็มีในเรื่องของความรู้สึกที่ทำไม ทำไมเขาถึงไม่อยากคุย ไม่อยากพบ ไม่อยากเจอตอนนี้ จะเป็นเขาเองหรือเปล่าที่ ที่ ที่ถูกกระทำ ที่เสียความรู้สึก Happy Squirrel Five of Wands Five of Pentacles Eight of Pentacles King of Cups King of Pen เอ่อ King of Wands คือสิ่งที่เขาจะพยายามทำเพื่อคุณหลังจากเนี้ยก็คือ อะไรก็ตามที่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ เขา เขาเขารู้ตัวว่าอ่ามันอาจจะยังไม่ดีพอ อืม เช่น เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังดีได้กว่านี้นะ มันถ้ามันปรับ มันแก้ไข พฤติกรรมหรือคำพูด หรือการกระทำอะไรต่างๆเนี่ย หรือทัศนคติที่มันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย คือถ้ามันปรับได้มันจะดีกว่านี้ แล้วเขาจะพยายาม อะไรที่ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เขาจะพยายามทำ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนาทีละนิดทีละนิด เขาอาจจะโชว์ให้คุณเห็นหรือแสดงให้คุณเห็นว่า เออ เขาจริงจังนะ เขาตั้งใจนะ เขาพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันหนักแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ อ่า อีกประเด็นหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะ มันมีเรื่องของการเงินก็คือมันเหมือนกับว่าเขาอะเราไม่รู้ว่าคุณกับเขาทะเลาะกันเรื่องเงินด้วยหรือเปล่านะ แต่เนี่ยถ้าจากในไพ่อะมันเหมือนกับเขาอะอยากที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น อยากจะมีความมั่นคงในชีวิต อยากจะมีการเงินที่เพิ่มขึ้น แล้วมีการงานที่เอ่อมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย เพราะพอมีมีปัญหาเรื่องของเงิน มันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ อืม อาจจะเครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องงาน มีส่วน มีส่วนที่ทำให้หงุดหงิด มีส่วนที่ทำให้เป็นปัญหาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะหาเงินให้มากขึ้น อยากจะมีรายได้มากขึ้น งานก็อยากจะเคลียร์ อยากจะจัดการให้มันดีขึ้น แล้วก็อยากจะเติบโตในหน้าที่การงาน เขา อยากจะดูแลคุณให้คุณมีความสุขให้ได้ อืม อะไรที่เคยมีปัญหาที่ทะเลาะกัน ที่แบบว่าขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามจะทำความเข้าใจ พยายามที่จะ หลังจากนี้จะพยายามทำความเข้าใจคุณให้มากขึ้น จะพยายามนิ่งให้มากขึ้น ใจเย็นให้มากขึ้น เออ แล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆนานา ก็อาจจะพยายาม อดทนจะอยู่เคียงข้างกันและกัน ก็ยังไม่ทอดทิ้งกัน ต่อให้มันลำบากเนี่ยก็ลำบากไปด้วยกันเนี่ยแหละ อย่างเงี้ย นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะพยายามทำเพื่อคุณหลังจากนี้นะคะ อืม โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ